ใบสั่งขายในแอปพลิเคชัน Nexto ขั้นตอนแรกกดขีดสามขีดด้านบนซ้ายมือ เลือกใบสั่งขาย กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มรายการ เลือกวันที่ เลือกแวตรวมในหน่วยเงินเป็นบาท คลิกใบเสนอราคาอ้างอิง เลือกใบเลือกรายการใบเสนอราคา รายการจะดึงข้อมูลมายังหน้าใบสั่งขาย ตรวจสอบความถูกต้อง หากถูกต้องแล้วให้คลิกเครื่องหมายถูกด้านบนซ้ายมือ รายการใบสั่งขายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ